วันนี้พามาลงเชื้อเห็ดนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูขนาดของต้นยางนาที่เราจะลงก่อนนะครับ ต้องมีขนาดตั้งแต่ประมาณ 30 เซนติเมตรขึ้นไปนี่สามารถลงได้เลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นยางนานะครับ ยังมีไม้วงศ์ยางอย่างอื่น เช่น ยางนา ตะเคียน กุงชาด เต็ง รัง กระบก กระบาก พะยอม ยางเหียนนะครับ พวกนี้สามารถลงได้หมด เพราะว่าเป็นต้นไม้ตระกูลวงศ์ยาง พวกนี้จะมีลักษณะเหมือนกัน คือจะมีลูกที่มีใบหมุนๆ ปิ่นๆ เนาะ ภาษาอีสานว่านะครับ แต่ว่าสิมีขนาดบ่คือกันนะครับ อาจสิเล็กแน่ น้อยแน่ ใหญ่แน่นะครับ จะมีลักษณะลูกผลมันเหมือนกันนะครับ การลงนะครับง่ายๆ เลยนะครับ เราได้หัวเชื้อมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะลงโดยแต่ละครั้งเนี่ยลงอยู่ประมาณสัก 1 ฝาหรือว่า 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เราลงไปเลยนะครับ ลงแบบนี้นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเราจะใช้การแทงนะครับ นี่ครับ เอาหาไม้หรือว่าหาอะไรมาแทงนำทางก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลงนะครับ นี่เทลงเลยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ การลงนะครับ ลงอย่างน้อย 3 รอบนะครับ แต่ละเทื่อให้ลงห่างกันประมาณสัก 7 ถึง 10 วันต่อรอบนะครับ ทีนี้เมื่อเราลงแล้วนะครับ ในแต่ละรอบให้เราเอาไปเข้าร่มไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้โดนน้ำ เพราะว่าถ้าโดนน้ำนี่มันจะละลายไปกับน้ำนะครับ เชื้อเห็ดจะละลายไป ฉะนั้นเอาไปเข้าร่มไว้นะครับ เข้าร่มไว้ประมาณสัก 3 วันนะครับ ก็สามารถรดน้ำได้ครับ เพราะว่าผ่าน 3 วันแล้ว รากเขาดูดแล้ว ทีนี้เมื่อในระหว่างที่เราพักไว้นะครับ ถ้าเห็นใบเหี่ยวนะครับ ใบร่วงอย่าตกใจ เพราะว่าเมื่อเราลงเชื้อแล้วนี่พวกรากมันจะแห้งนะครับ คือช่วงนี้เรางดน้ำใช่ไหมครับ รากมันก็จะแห้งนะครับ มันดูดเชื้อเข้าไป ก็จะทำให้ใบมันร่วงนะครับ นั่นหมายถึงเชื้อติดแล้วนะครับ ใบร่วงนะครับ แล้วก็จะผลิใบใหม่นะครับ จะเปลี่ยนถ่ายใบใหม่ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เอาไปเข้าร่มไว้ประมาณ 3 วัน หลังจากที่เชื้อดูดเข้ารากเรียบร้อยแล้วค่อยรดน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านไป 7 วันถึง 10 วัน แล้วก็มาลงเชื้อเป็นรอบที่ 2 อีก อย่างน้อยก็สัก 3 รอบเพื่อความมั่นใจนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปปลูกทีนี้นะครับ ต้องเว้นระยะห่างนะครับ หลังจากที่เราลงเชื้อรอบสุดท้ายแล้วก็ประมาณอีกสัก 7 วันนะครับ ค่อยนำไปปลูกนะครับ แล้วก็จะได้ต้นกล้าที่มีเชื้อเห็ดติดเรียบร้อยนะครับ ส่วนคนไหนที่มีนะครับ ดอกสดก็สามารถลงควบคู่กันได้เลยนะครับ นี่ครับ ดอกสดแล้วก็แกะแล้วก็แปะใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือการลงแบบง่ายๆ นะครับ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะประหยัดหน่อยนะครับ ก็เอา น้ำหัวเชื้อนะครับ เราอาจจะทำเองก็ได้นะครับ เอาไปผสมกับน้ำประมาณ 3-5 ลิตร ใส่คุถังนะครับ หลังจากนั้นก็เอาต้นกล้าเรานี่แหละนะครับ เอาลงไปแช่ไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็เอาขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาชุดใหม่ลงไปแช่ไว้แล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็จะประหยัดนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็นะครับ ลองไปทำดูก็แล้วกันนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ลูกค้านะครับ เอามาฝากลงนะครับ ของเพิ่นเด้อครับเด้อ เพิ่นมาฝากลงไว้นะครับ ว่าอาจารย์ลงเชื้อให้แน่ของเรานะครับ ก็ลงให้นะครับ วันนี้จะลงเป็นรอบแรกนะครับผม นี่คือการลงเชื้อเห็ดง่ายๆ นะครับผม เอาไว้เจอกันอีกครับ ขอบคุณครับ เราเทหยอดไปเลยนะครับ เทหยอดลงเลยง่ายๆ นะครับผม นะ หรือว่าจะแทงนำก่อนก็ได้นะครับ แทงนำก่อนให้ถึงระบบรากนะครับ แล้วก็เทลงครับ นี่ง่ายๆ เลยนะครับ 1 ขวดก็ใช้ได้ประมาณ 15 ถึง 18 ต้นสำหรับต้นกล้าครับผม